สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ title สำหรับวิดีโอของเรานะครับ เอาละเราไปโหลดสีจาก Google นะครับ ที่เราต้องการมาก่อนนะครับ จากนั้นให้เราไปที่แอปพลิเคชันของ kinemaster นะครับเลือกขนาดเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็ให้เราเลือก Background นะครับ ซึ่งผมเลือกใช้ Background เป็นสีดำนะฮะ เอาละเราก็เตรียมขนาดที่เราต้องการได้เลยนะครับ ประมาณสัก เก้า วินาทีนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อของช่องเราเข้าไปครับ โอเค กดตกลงนะครับเมื่อเราได้ชื่อช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ชื่อที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มา ที่ รูปแบบของ ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีแบบที่เราต้องการนะครับ ก็แนะนำให้ เพื่อนๆเนี่ยเข้าไป ดาวน์โหลดใน Store ของ ฟอนต์ได้นะครับ เป็นรูปบ้านนี่สัญลักษณ์รูปบ้านนะครับ เดี๋ยวเรา ลองหาดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีตัวไหนที่เราใช้ได้นะครับ มีไหมเอ่ยอ้าวนะครับ ไม่มี <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป ดาวน์โหลดกันมาใช้เลยดีกว่านะครับเพื่อให้ประหยัดเวลานะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดาวน์โหลดฟอนต์ที่เราต้องการได้เลยครับ ซึ่ง kinemaster ก็ มีให้เราให้เราดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่า เพื่อนๆเนี่ยชอบฟอนต์เป็นแบบไหนนะครับ เมื่อเราได้ฟอนต์ที่เราชอบแล้วนะครับ เราก็ กดเข้าไปที่ฟอนต์ได้เลยคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็กดเลือกดาวน์โหลดครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการดาวน์โหลดนะครับโอเค เมื่อเราได้ฟอนต์ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราก็ มาเลือกฟอนต์ได้เลยครับที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะครับ เมื่อสักครู่ผมดาวน์โหลดเป็น ฟอนต์ ตัวตัวคาเฟ่นี่นะคาเฟ่ยี่สิบสี่เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะครับ อยู่ไหนล่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราก็เลื่อนเลื่อนหาเรื่อยๆครับ ลองเลื่อนหาดูครับ เวลาเราดาวน์โหลดเข้ามาครับ ก็จะมาอยู่ใน อัลบั้มนี้แหละนะครับ ออยู่ใน อัลบั้มไหนเราก็ค่อยค่อยๆคลิก ฟืบ อ่าโอเคนี่เจอแล้วครับ เจอแล้วนะฮะ ก็ เลือกไปที่เราต้องการได้เลยนี่ครับอ่าเราต้องการ รูปแบบเป็นแบบนี้ เมื่อเราได้แบบฟอนต์ตัวอักษรเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็ปรับความยาวของ อ่าตัวอักษรเราเนี่ยให้เท่ากับขนาดของ layer ครับ จากนั้นให้เราเลือก layer นะแล้วก็ไปเพิ่มภาพเห็นไหมฮะเป็นภาพสีที่เราต้องการเนี่ย เพิ่มเข้ามานะครับ ขยายให้เต็มจอเลยนะฮะ เมื่อเราขยายเต็มจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ ตัวการผสมผสานนะครับ การผสาน โอเคนะครับ การผสาน ตรงนี้นะฮะอ่านี่ครับ การผสม โอเคนะครับ ชื่อก็เรียกผิดเรียกถูกนะครับ แล้วก็มาเลือกรูปแบบครับอ่าตรงนี้เรา ชอบแบบไหนอ่าต้องการให้ สีกับ ฟอนต์ตัวอักษรเราเนี่ยนะครับ เป็นแบบไหนเราก็มาเลือกครับอาชอบแบบ overlay การแบ่งตัวแบ่งหน้าจอ นะครับ ตรงนี้คือให้ เลือกตามใจชอบเลยนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ นะครับ ไม่ต้องกลัวเราชอบแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นแหละ เพราะมันเป็นวิดีโอของเรานะครับ เมื่อเราได้รูปแบบที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มา ปรับตรงการเคลื่อนไหวเข้านะครับ ให้ สีของตัวอักษรเราเนี่ยนะครับ เคลื่อนไหวเข้าแบบไหนนะครับ ก็เลือกตามใจชอบครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก เพราะมันเป็นวิดีโอของเรานะครับ เลือกได้เลยครับ เป็นการเคลื่อนไหวเข้านะครับ ตรงนี้ เนี่ยฮะเราก็มาดูว่า เราเลือกแล้วเราพอใจไหมให้เคลื่อนไหวเข้าแบบไหนนะครับ นี่ฮะเราลองเลือกดูเลยครับตรงนี้ นะครับ เลือกไปเรื่อยๆครับ เอาจนเราพอใจอะครับ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาปรับขนาดนะครับ ความเร็วนะ เป็น นี่ครับขนาดความเร็วเราต้องการให้ สีเนี่ยมันหมุนตามเข็มหมุนเร็วหมุนช้าแค่ไหนนะครับ เราก็มาเลือก โอเคนะครับ ผมก็เลือกเป็น ให้มัน fade เป็นทีละตัวอักษรเพิ่มนะครับ อันนี้คืออการเคลื่อนไหวตัวอักษรเรานะครับนี่เราก็มาปรับนะปรับว่าเราจะให้เคลื่อนไหวเร็วให้เคลื่อนไหวช้า ให้เข้ากับสีที่เราปรับเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ฮะ ฟืบโอเคนะครับ นี่ครับเลื่อนมา ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะเราก็ปรับครับปรับให้มันแบบ ดู smooth มากขึ้นนะครับค่อยๆปรับครับตรงนี้ title เราประมาณเก้าวินะฮะแต่ว่า เวลาทำจริงๆก็อยู่ประมาณสักสิบกว่าวิ นะ จากสิบกว่าเอ้ยสิบกว่านาทีนะฮะตัดมาเหลือเก้าวินาทีนะครับเนี่ยผมก็ ค่อยๆทำแบบนี้เอาละเมื่อเราได้ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็เพดูนะครับโอเค เป็นไงครับ อ่ะเรียบร้อย โอเคไหม เนี่ยฮะ ส่วนที่เกินเราก็ตัดออกเลยนะครับเพื่อให้มัน จบได้พอดีนะครับนี่ตัดตรง layer ด้านบนเนี่ยครับ เพื่อแบบว่าเวลาเรา fade เข้ามาฟึบเนี่ยฮะฟึบนี่มันก็จะไปจบที่ตัวอักษรเราพอดี นะครับ จากนั้นเราก็มาใส่เอฟเฟกต์ใส่เพลง นะครับ เพลงนี้เราก็สามารถกดตรงรูปบ้านนี้นะครับไปดาวน์โหลดมาเพิ่มได้นะครับซึ่ง KineMaster เขาก็มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับเราชอบเพลงไหนเราก็ เอาเพลงนั้นแหละมาเป็น title นะครับซึ่ง ใน KineMaster ก็จะเป็นเพลงที่ ถูกลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ อ่าเป็นเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์เราสามารถนำไปใช้ใน YouTube หรือ ใน Facebook ของเราได้เลยนะครับนี่ค่อยๆเลือก ชอบแบบสไตล์ เบาๆหรือ hardcore นะครับก็ไปเลือกมานะเมโลดี้ นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเวลาทำวิดีโอเนี่ยเพราะมันเป็นวิดีโอของเรานะครับ เราพอใจจะเอาเพลงแบบนี้เราก็เลือกนะครับเพราะมันเป็นวิดีโอของเรานะครับ โอเค นะครับ อ่านี่ฮะลอง play ดูครับลอง play ดู จากนั้นเราก็มาเลือก layer นะครับแล้วก็ใส่ overlay นะครับ overlay เข้าไปนะเพื่อเพิ่มสีสันให้กับ วิดีโอนะครับนี่ฮะ นี่ฟืบ ตอนนี้เราเลือกเป็นแสงสว่างมานะครับนี่นี่เห็นไหมครับอ่ เพิ่มสีสันเข้าไปนะครับ อ่า นี่ครับ เพิ่ม layer ใหม่เข้ามาฟึบ เราค่อยๆ play ดูครับว่าอันแรกไปจบตรงไหน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเพิ่มอันที่สองนะครับ อ่า overlay นะครับ overlay ไปเพิ่มหรือจะคัดลอกก็ได้ครับ คัดลอกขึ้นมาเนี่ยครับ เมื่อเราคัดลอกขึ้นมาเสร็จเราก็ มา play ดูอีกรอบนะครับ มา play ดูว่า แสงเนี่ยไป เริ่มจากตรงไหนไปสิ้นสุดตรงไหนเราก็ มาปรับนะครับ ปรับนี่ฮะอันแรก ฟืบอันที่สองนี่ครับ เราต้องการให้เป็นแบบไหน ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับได้โดยการเลื่อนที่ layer นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะใช้ แสงใน ในตอนจบ เพื่อตัดเข้าคลิปของเรานะครับ เพดูนะครับ ฟืบแสงที่สองมา แล้วก็จบเพื่อตัดเข้า คลิปของเราแบบนี้ อ่าแบบนี้นะฮะเราก็ดูฟืบ เนี่ยครับ เพราะมันเป็นส่วน title ก่อนที่จะเข้าคลิปใช่ไหมฮะ อ่านี่เราก็ฟึบเพื่อ fade เข้าคลิปไปเลย อ่าแบบนี้นะครับ ค่อยๆดูค่อยๆปรับครับ อ่า fade มาดูนะฟึบ อ่านี่ครับ ค่อยๆเลือก ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนี่เห็นไหมฮะ ฟึบวิ่งมาจนถึงท่อนซ้ายฟึบ fade เพื่อเข้าคลิป โอเค เมื่อได้แล้วเราก็ทำการ export เลยนะครับ export เลย นะฮะก็ ค่อยๆทำครับ จริงๆแล้วมันทำไม่ยากนะครับ ก็อยู่ที่ว่า เรา อพอใจประมาณไหนนะครับ เพราะเมื่อเราพอใจแล้วเราก็ทำการ export แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ export เสร็จเราก็ไปดูในอัลบั้มของเราใช่ไหมฮะ นี่ครับ ก็ลองคลิกขึ้นมาดูครับ นี่ฮะ เวลาเล่นก็จะเป็นแบบนี้ฟึบ อ่าโอเคนะครับ ก็ สวยงามสำหรับมือใหม่นะครับ หากชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ